ใจร้ายเป็นผี ใจดีเป็นพระ สวัสดีวันพุธ คติธรรมสอนใจ เอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงกายเป็นกลไกภายในตน นั่นแหละคนที่มีค่าราคางาม พุทธคาถาวันโลกดับ จากใบลานเก่า คัดลอกมาจากคุณอำพลเจน จากเรื่องเล่าหลวงปู่คำพันธ์ วัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนม สุสุสุ ละละละ ทาทาทา โออัสสะ อะอะอะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ มะอะอุ อุอะมะ นะมะสัจจัง มะราตะมะมะ ระสะมะยัง หิริโอตัปปะสัมปันนา สุขธัมมะสมาหิตา สันโต สัปปุริสา โลเก เทวธัมมาติ วุจจะเรติ มาละสัจจัง มาละสัจจัง มารัตตะนัง มาละสุทธัง มาละเตชัง มาละสิทธิกัมมัง ทิฏฐทิรา มันทโล กะศิลา กะละลาสติ โสจทิ โหคณะตะเน พุทธเย จะมัง มาพิโท ทานะโส ปัตตะโส สัทธาคารังโช โสอะจะนัง ตะโตกันนัง เถริยะ มาเห มะระกะตา มะระกะตะเร ระวะชาตา ปุระปุรา เป็นพระคาถาเพื่อให้พุทธบริษัทได้สวดภาวนาป้องกันภัย ยามเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติ หรือยามเกิดสงคราม จะรอดปลอดภัย แต่ไม่เกินอำนาจของกรรม เอราวัณสตูดิโอ เจ็ดแปดเก้า จัดทำ ธนวัฒน์บันทึกเสียง ชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจคณะผู้จัดทำ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้